เกี่ยวอ้อมครับเกี่ยวอ้อม เกี่ยวอ้อมทดสอบกันครับ ถอดกระดาษไม่อยู่นะพ่อ
สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับในช่องซีหนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กสิมาผสมเทียม นะครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยให้พัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับกับหมออันควายใหญ่ นะครับอยู่ชุมชน นะครับบ้านหนองสอ นะครับตำบลลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอีกคอกหนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ไปพี่น้องครับตามผมไปเบิ้งเลยครับผม
กดแง้ง
ขยับไป ขยับไปนั่นนะ เออ
นี่ครับ
กดได้แค่
แง้งขึ้นเดียวเดียว
หมออันควายใหญ่นะครับมาผสม
เออ
นะครับ
ละ
พ่อ พ่อซื้ออย่างน้อยครับ
อ้อนอ้อยครับ
พ่ออ้อยนะครับอายุจะปีใดพ่อ
หก สิบ สาม
ป้าหกสิบสามปีเลี้ยงควายพี่น้องครับ โอ้ยพ่อเลี้ยงควายมาโดนหรอปะ
สองสามปีแล้ว
อ๋อสองสามปีแล้วพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่นว่า
เออ
พี่น้องครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก จักเดือนนะตัวน้อยน่ะ
เลยถามหมอคนตัวหมอคนตัวหมอ
ปีนะ
ผสมมา
ปีแล้วบ่ นี่มันมันพบพบปีไหม
โอ้
เกี่ยวเขาปีกายนี่กินนมเกี่ยว
เรียบร้อยแล้ว นะครับผสมยังหมอ
เพิ่มพันล้าน
เบิ้มพันล้านนะครับ นี่เรียบแล้วพี่น้องครับแป๊บเดียวหมออันเก่ง
ปีปีนึงเดือนสองเดือน
นะครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้มันควายให้ใหญ่นะครับ
ปีกายเลยครับเพราะว่า เกี่ยวเขาปีกายมันนั่น
พี่น้องครับ
มันไอ้
ครับเรียบแล้วครับพี่น้อง
เกี่ยวกับร้อนในอยู่เดือนเท่านี้ตุลาครับตุลา
แป๊บเดียว นะครับ
เขาเบิ่งนั่นคืออายุอ่อนนะครับครับ ช่วยเนี่ยเวลาเขาเบิ่งแปดเดือนที่เดือน
เรียบแล้วครับแป๊บเดียวครับคนนะครับโอ้ควายกับควายงามนะครับ นะครับพ่อตาเพิ่นอายุหกสิบสามปีเลี้ยงควายพี่น้องว่าเก่งว่าพี่น้องครับ นะครับเพราะว่าแต่อายุเท่าไรครับเสมอเนี่ยครับสามารถเลี้ยงได้นะครับถ้ามีใจรัก นะครับในอาชีพเกษตรพี่น้องครับ พี่น้องครับ พื้นที่เพิ่นเบิ่งพื้นที่เพิ่นครับ ครับทีมงานเพิ่น
หัวล้าน
คอกกับคอก นี่ครับ
เอาลงหนองสาเห็นบ่
อืม
ปล่อยเลี้ยงแถวนี้เนาะ
นี่นะเพิ่น
เอา เอาไปล่ามเสื้อหุ้มมีพ่อแม่นั่น
แม่แม่เห็นไหมฮะ
แมวเสื้อไปล่ามเสื้อหุ้ม
เบิ่งพี่น้องครับ
มันห่อนแดด
ก็ฝากติดตามนะครับช่องซีนมคุ้มเซิง บันเทิงกินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆพี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ควายเพิ่นก็ได้ควายงามนะครับใหญ่อยู่ด้วยควายเพิ่นครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่น อายุหกสิบสามปีนะครับเลี้ยงควาย เก่งบ่พี่น้องว่าครับนักแข็งแรงคือเก่า พ่อตามีเบอร์โทรป่ะครับนี่
ดูแลน้ำย้ายมั้งครับ
โอ้น้ำยายเนาะ
ครับ
ครับครับบ่เป็นหยังครับเบิ่งพี่น้องครับ เอาหูจังไดว่ามันขึ้นนี่พ่อ พ่อตา สังเกต
ขึ้นมัน มันครบรอบมันก็ขึ้น
โอ้
ยี่สิบ
เฮาเฮาเฮาสังเกตได้จังไดครับ
มันก็สิคมแม่คม
มันโคมแม่โคมลูกเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับ อืมถ้าพี่น้องอันมือใหม่สนใจนะครับ ครับกับถ้าเบิ่งคลิปผมกะ อยากถ้าเห็นโง่ควายขึ้นกะสิสังเกตได้จังใดกะว่า
ครับ
มันโคมพอโคมแม่เนาะโคมนั่นครับ
ครับ คมลูกมันหมูเดียวกันนี่ครับ
โคมลูก โอ้สังเกตง่ายๆเบิ่งพี่น้องครับ ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเนาะ
ครับ
คุณตาเนี่ยก็เฮ้
ตาอ้อยสะอาด
ตา ตาอ้อยนะครับ
ครับ
อืมเบิ่งพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ